เหยี่ยวนรกทะเลทรายโกเล้งนอนพรัตน์ ผู้จัดการใหญ่โอ หากคนผู้หนึ่งตายจริงๆไม่มีทางฟื้นคืนชีพได้ ทุกผู้คนมีเพียงชีวิตเดียวตายได้เพียงครั้งเดียว คนอ้วนนี้ย่อมไม่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์มันเปล่งเสียงหัวร่อกล่าวว่า ท่านคิดไม่ถึงเรายังไม่ตายคิดไม่ถึงในโลกยังมีผู้ที่ไม่ตายใต้พิษของท่านกระมัง มันหัวร่ออย่างเบิกบานใจยิ่งมันภาคภูมิใจต่อพฤติการครั้งนี้จริงๆแต่เสียงหัวร่อมันยุติลงโดยเร็วเนื่องเพราะมันก็พบเห็นเรื่องที่กระทั่งมันก็ยังคิดไม่ถึงประการหนึ่ง มันเห็นดรุณีน้อยก็หัวร่อ เมื่อครู่นางโอบกอดคนแก้วผลึกหอมแก้มของมันพวกมันย่อมมีความสัมพันธ์อย่างสนิทสนม ตอนนี้ญาติมิตรของมันถูกคนจับแขวนร่างขึ้นนางสมควรแตกตื่นตระหนกเดือดดาลคลั่งแขนและลำบากใจจึงถูกต้อง หากแม้นางไม่กล้าเสี่ยงชีวิตกับคนอ้วนนี้ก็สมควรหนีเอาชีวิตรอดโดยเร็ว แต่ดรุณีน้อยพานหัวร่อไม่เพียงหัวร่อทั้งยังปรบมือไม่เพียงหัวร่ออย่างเบิกบานใจกว่าผู้ใด ทั้งยังปรบมืออย่างแข็งขันกว่าผู้ใด นางปรบมือกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ฝีมืออันยอดเยี่ยมความสามารถอันยอดเยี่ยม ต่อให้ความสามารถอื่นของท่านไม่ยอดเยี่ยมเท่าใดแต่ความสามารถในการแซงตายของท่านนับเป็นเอกในแผ่นดิน นางถามอีกว่า เมื่อครู่ตอนที่เซียวเล่าโหกัดท่านหรือท่านไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อย คนอ้วนหัวร่ออีกรากล่าวว่า ผู้ใดว่าเราไม่เจ็บปวดเราเจ็บปวดแทบตาย ท่านไฉนสะกดข่มกลั้นได้ เราหวนนึกถึงวิญญาณภูตพรายอิมซิงแซ บุรุษภูตพราย ที่อาละวาดไปทั่วแผ่นดินไม่ว่าผู้ใดได้ยินชื่อก็หวาดหวั่นพรั่นพรึง กำลังจะถูกเราใช้แหจับแขวนร่างขึ้นต่อให้เจ็บปวดกว่านี้ก็ยินยอม ดรุณีน้อยแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่า มีเหตุผล คำพูดของโอ้ตัวเจียกุยผู้จัดการใหญ่แซ่โอ้คล้ายมีเหตุผลเสมอ ตอนนี้เอี้ยงกวงพึ่งทราบคนอ้วนนี้แซ่โอ้มีหนำซ้ำเป็นผู้จัดการใหญ่ผู้หนึ่ง ทางดินแดนภาคเหนือผู้จัดการใหญ่หมายถึงเถ้าแก่ใหญ่ มันดูไปมีท่าทีคล้ายเถ้าแก่ใหญ่อยู่หลายส่วนจริงๆดรุณีน้อยพลันทอดถอนใจกล่าวว่า คิดไม่ถึงวันนี้ผู้จัดการใหญ่แซ่โอ้กลับกล่าวผิดไปคำหนึ่ง โอ้ตัวเจี๊ยกุยถามว่า เรื่องอันใด ผู้ที่ถูกท่านใช้แหจับแขวนร่างขึ้นไม่ใช่อิมซิงแซ บุรุษภูตพราย นางกล่าวเสริมว่าท่านไม่สมควรยกย่องวิญญาณภูตพราย ซึ่งผู้คนพอได้ยินชื่อก็หวาดหวั่นจนพรั่นพรึงเป็นอิมซิงแซ โอ้ตัวเจี๊ยกุยถามว่า เราสมควรยกย่องว่ากระไร ท่านสมควรเรียกว่าอิมตัวเสียวเจี๊ยะ ดรุณีสูงศักดิ์พูดพรายสักคำ อิมตัวเสียวเจี๊ยะนั้นอยู่ที่ใด ดรุณีน้อยกล่าวว่าอยู่ที่นี้อยู่เบื้องหน้าท่านเอง นางชี้มือมาที่ปลายจมูกตนเองกล่าวสืบต่อ ข้าพเจ้าคืออิมตัวเสียวเจี๊ยะอิมตัวเสียวเจี๊ยะคือข้าพเจ้า โอ้ตัวเจี๊ยะกุยหัวร่อไม่ออกแล้วไม่ว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึงดรุณีน้อยที่ถักเปียเล็กๆสิบเจ็ดสิบแปดเส้นโอบอุ้มสุนัขน้อยตัวหนึ่งน่ารักไร้เดียงสาดุจหลานสาวของท่านเองกลับเป็นวิญญาณภูตพรายอันชั่วร้าย นางโอบอุ้มสุนัขน้อยตัวโปรดของนางขึ้นอีกคราพลันถามโอ้ตัวเจี๊ยะกุยว่า ข้าพเจ้าร้องเพลงให้ท่านฟังสักเพลงหนึ่งดีหรือไม่ ตอนนี้นางกลับร้องเพลงกลับร้องออกมาจริงๆ แคว้นอี่ปักมีตึกสามวิเศษ ฤทธิเดชกึกก้องเกริกไกร ในตึกสามวิเศษมีสามวิเศษ ผู้ใดพบเห็นเคราะห์กล้ำกลาย บิดาพบเห็นไม่มีบิดา มารดาพบเห็นไม่มีมารดา น้ำตาร่วงรินหลั่งดั่งไข่มุก ที่นางร้องไม่อาจนับเป็นเพลงเพลงหนึ่งเหนือร้องยิ่งไม่ไพเราะสนอหูแต่ทุกถ้อยคำล้วนเป็นความสัตย์จริง ซาปอตึงตึกสามวิเศษครองความยิ่งใหญ่ในแคว้นอีปักมีฤทธิเดชเกริกก้องจริงๆในตึกสามวิเศษมีสามวิเศษจริงๆชาวบูลิมหากพบเห็นของวิเศษสามประการนี้น้อยคนที่รอดพ้นจากเคราะห์กรรมได้ รอจนนางร้องจบโอ้ตัวเจี๊ยกุยก็ปรบมือให้กับนางอิมตัวเสียวเจี๊ยถามว่า ท่านกล่าวตามความสัตย์จริงเพลงของข้าพเจ้านี้ร้องได้ไพเราะน่าฟังหรือไม่ ไพเราะน่าฟังยิ่งเราประกันว่าไม่มีคนร้องได้ไพเราะน่าฟังเช่นท่าน อิมตัวเสียวเจี๊ยหัวรอกคิกคักกล่าวว่า ท่านยกยอข้าพเจ้าปานนี้ข้าพเจ้าย่อมต้องยกยอท่านสักหลายคำ ย่อมแน่นอน ผู้อื่นได้ยินข้าพเจ้ายกย่องท่านเป็นตัวเจี๊ยกุย คงเข้าใจว่าท่านอย่างมากเป็นผู้จัดการใหญ่ของร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง โอ้ตัวเจี๊ยกุยทอดถอนใจกล่าวว่า เราก็มุ่งหวังเป็นเช่นนี้ผู้จัดการใหญ่ของร้านอาหารเล็กๆต้องไม่มีความยุ่งยากเช่นเรา อิมตัวเสียวเจี๊ยกล่าวว่า น่าเสียดายที่ท่านพานเป็นผู้จัดการใหญ่ของตึกสามวิเศษคิดผลักไสก็ผลักไม่พ้น นางพลันถามว่า ท่านสามารถบอกต่อข้าพเจ้าหรือไม่ ในตึกสามวิเศษของท่านที่แท้มีของวิเศษใด โอ้ตัวเจี๊ยกุยยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ในความคาดคิดของท่านเล่า อิมตัวเสียวเจี๊ยกอกตาตลบหนึ่งกล่าวว่า แหที่สามารถจับแขวนผู้คนย่อมเป็นของวิเศษประการหนึ่ง ใช่แล้ว ฟังว่าท่านยังมีอาวุธลับชนิดหนึ่งเรียกว่าหงหวงเตี้ยงชี้หงสากลางปีกมีอานุภาพยิ่งใหญ่ไพศาลนั่นย่อมนับเป็นอาวุธลับประการหนึ่ง ย่อมนับได้ อิมตัวเสียวเจี๊ยกล่าวว่า ยังมีของวิเศษอีกชนิดหนึ่งท่านไม่ต้องบอกกล่าวข้าพเจ้าก็คาดเดาออกได้ นางยิ้มพลางกล่าวต่อ ของวิเศษที่วิเศษที่สุด ของวิเศษที่วิเศษที่สุดในตึกสามวิเศษย่อมเป็นท่าน โอ้ตัวเจี๊ยกุยเปล่งเสียงหัวร่อกล่าวว่า ถูกต้องถูกทั้งสิ้นหากเราไม่วิเศษไหนเลยรอดชีวิตจากพิษร้ายได้ เนื่องเพราะวงนักเลงร่ำลือว่าท่านไม่เกรงกลัวพิษดังนั้นข้าพเจ้าจึงคิดทดสอบท่านดู อิมตัวเสียวเจี๊ยแพร่พิษต่อผู้คนเพียงเพื่อพิสูจน์ยืนยันข้อนี้ โอ้ตัวเจี๊ยกุยกล่าวว่า ตอนนี้ท่านพิสูจน์ผ่านไปแล้วสมควรถึงรอบเราพิสูจน์ท่านบ้าง พิสูจน์อะไรพิสูจน์อย่างไร พิสูจน์ว่าท่านสามารถหลบรอดจากหงสากลางปีกของเราหรือไม่ ใบหน้ามันแม้ยังแย้มยิ้มแต่ดวงตาปรากฏประกายอำมหิตขึ้น ร่างมันแม้ไม่เคลื่อนไหวแต่หลังมือทั้งสองปรากฏเอ็นเขียวขึ้นโปน อิมตัวเสียวเจี๊ยกรอกตาอีกตลบหนึ่งพลันกล่าวว่า ท่านเชื่อว่าข้าพเจ้าเป็นวิญญาณภูตพรายจริงๆท่านไฉนไม่ถามข้าพเจ้าก่อนว่าผู้ที่ถูกท่านจับแขวนเป็นใคร โอ้ตัวเจี๊ยกุยจับจ้องมองนาง กระทั่งดวงตายังไม่กระพริบคล้ายตกลงใจอย่างเด็ดเดี่ยวไม่เหลียวมองคนแก้วผลึกนั้นเด็ดขาด มันไม่จำเป็นต้องแบ่งแยกสมาธิต่อผู้ที่ถูกจับแขวนในร่างแหอีก ไม่ว่าคนแก้วผลึกเป็นใครล้วนเป็นเช่นเดียวกันแต่ยังถามว่า คนผู้นั้นเป็นใคร อิมตัวเสียวเจี๊ยกล่าวว่า ซึ่งความจริงมันไม่อาจนับเป็นคน มันเพียงเป็นขวดใบหนึ่ง เป็นขวดขวดอะไร ขวดยาพิษ ภายในมียาพิษนานาชนิดดังนั้นขอเพียงท่านขยับเคลื่อนไหวก็ต้องตายแน่นอน โอ้ตัวเจี๊ยกุยถามย้ำว่า ผู้ใดต้องตายแน่นอน ย่อมเป็นท่าน ขอเพียงมันเป่าลมหายใจใส่ท่านคำหนึ่งท่านก็ต้องตายแน่นอน โอ้ตัวเจี๊ยกุยเปล่งเสียงหัวร่อกล่าวว่า ไม่ว่าท่านกล่าวว่าอย่างไรล้วนไม่อาจหลอกลวงเรา เราผู้นี้แม้มีรูปลักษณะคล้ายสุกรตัวหนึ่งแท้ที่จริงเป็นจิ้งจอกเฒ่าตัวหนึ่ง เพิ่งกล่าวจบบังเกิดเสียงดังว่า ขอเพียงท่านขยับมือคราหนึ่งจะกลับกลายเป็นจิ้งจอกตายตัวหนึ่งในบัดดล เสียงหัวร่อของโอ้ตัวเจี๊ยกุยพลันชะงักค้าง คนกล่าววาจาครั้งนี้ไม่ใช่อิมตัวเสียวเจี๊ย คนกล่าววาจาอยู่ที่ด้านหลังมันห่างจากมันไม่เกินสามเชีย โอ้ตัวเจี๊ยกุยพลันโผพุ่งกายขึ้นตีลังกากลางอากาศพลันพบว่าผู้ที่ถูกจับแขวนอยู่ในแหไม่อยู่ในร่างแหแล้ว ขณะที่มันตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวไม่หลงกลของอิมตัวเสียวเจี๊ยไม่เหลียวมองไปด้านหลังคนแก้วผลึกก็ดิ้นหลุดออกจากแหมันคุกคามถึงด้านหลังมัน ตอนนี้แหของมันตกอยู่ในมือของคนแก้วผลึกแล้วโอ้ตัวเจี๊ยกุยยังคงหลงกลจนได้ คนแก้วผลึกนี้แม้ไม่ใช่คนแต่ก็ไม่ใช่ขวด อิมตัวเสียวเจี๊ยทั้งหัวร่อทั้งร้องเพลงทั้งเอื้อนเอ่ยเพื่อให้มันดิ้นรนหลุดออกมาจากแหเอง หากแม้ในโลกมีเพียงคนคนเดียวสามารถดิ้นหลุดจากแหเงินปากนี้ มันคือหนึ่งเดียวนั้น คนผู้นี้ไม่เพียงโปร่งใส มีหนำซ้ำคล้ายไม่มีกระดูกแม้สักท่อนเดียว อิมตัวเสียวเจี๊ยหัวร่ออย่างอ่อนหวานกว่าเดิมกล่าวว่า ตอนนี้ท่านสมควรทราบผู้ใดเป็นวิญญาณภูตพรายตัวจริงแล้วน่าเสียดายที่ล่วงรู้ตอนนี้ออกจะสายเกินไป ที่แท้คนแก้วผลึกจึงเป็นวิญญาณภูตพราย โอ้ตัวเจี๊ยกุยกล่าวว่าสายเกินไปบ้างจริงๆมันโผพุ่งขึ้นบนต้นไม้เหี่ยวโกรนอีกคราก้าวสืบต่อ ดีที่ยังไม่สายเกินไป ขอเพียงเรายังไม่ตายก็ไม่นับว่าสายเกินไปต่อให้เราต้องตายพวกท่านก็ต้องตายร่วมกับเรา มันกางแขนทั้งสองดุจหงสากางปีกเน้นเสียงว่า ต่อให้เราต้องลงนรกพวกท่านก็ต้องลงไปกับเรา ยุทธจักรมีอาวุธลับป่วยหุนโง่หวยกิมแพรเมฆบินห้าดอกไม้ เทียนเจาะตีมิกนางบวงบ่อเฉงโต๊ะเมี่ยซาไฉเต่งตะปูไร้ไมตรีฆ่าชีวิตฟ้าพิฆาตดินดับสูญคนมรณะ ล้วนแต่เป็นอาวุธลับพิสดารปานปาฏิหาริย์ ขณะเดียวกันในยุทธจักรไม่มีผู้ใดทราบว่าหงสากลางปีกของตึกสามวิเศษเป็นอาวุธเยี่ยงไร ที่แท้ใช้ออกด้วยฝีมืออย่างไร มีอานุภาพใหญ่หลวงเพียงไหน เนื่องเพราะผู้ที่เห็นอานุภาพของอาวุธลับชนิดนี้ต่างตายใต้อาวุธลับชนิดนี้จนหมดสิ้น แต่จนบัดนี้ยังไม่มีผู้ใดเคลือบแคลงสงสัยต่อคำพูดของโอ้ตัวเจี๊ยกุยเด็ดขาด โอ้ตัวเจี๊ยกุยบอกว่า มันต้องการให้พวกมันลงนรกกับมันก็ต้องการให้พวกมันลงนรกกับมันจริงๆมันบังเกิดความเชื่อมั่นต่อมันเองและอาวุธลับของมันเองอย่างเปี่ยมล้น โอ้ตัวเจี๊ยกุยกางแขนทั้งสองท่วงทีลี้ลับพิกลยิ่งใบหน้าที่โปร่งใสของคนแก้วผลึกพลันปรากฏหมอกควันสีม่วงคล้ำขึ้นชั้นหนึ่ง รอยยิ้มบนใบหน้าอิมตัวเสียวเจี๊ยก็ปราศนาการ ขอเพียงมีผู้หนึ่งผู้ใดลงมือคนทั้งสามต้องลงนรกโดยพร้อมเพรียงมีแต่ลงนรกไม่มีสถานที่ไปอื่นอีก ยามนั้นที่หลังเนินทรายค่อนข้างใหญ่ลูกหนึ่งพลันบังเกิดเสียงขลุ่ยวิเวกแว่วดังขึ้น เสียงขลุ่ยไพเราะสนอหูท่วงทำนองอ้อยอิงรำพันพัดพาเพลิงอำมหิตในจิตใจผู้คนไปโดยไม่รู้สึกตัว พร้อมกับเสียงขลุ่ยผู้คนสองคนอ้อมออกจากหลังเนินทรายเป็นคนเล็กๆสองคน หนึ่งเป็นชายชราที่ต่ำๆเตี้ยๆเล็กๆน้อยๆจูงล่อสีเขียวตัวหนึ่ง อีกหนึ่งเป็นสตรีชราที่ต่ำๆเตี้ยๆเล็กๆน้อยๆนั่งเป่าขลุ่ยบนหลังล่อทั้งสองล้วนมีใบหน้าเล็กๆจมูกเล็กๆปากเล็กๆขลุ่ยก็เป็นขลุ่ยหยกขาวเล็กๆเล่าหนึ่ง ปึงอุ้ยที่หลังเนินทรายไม่เคยพบเห็นบุคคลเล็กๆเช่นนี้มาก่อนไม่ว่าส่วนสัตว์ใดล้วนเล็กกว่าผู้คนทั่วไปครึ่งหนึ่ง แต่เรือนร่างพวกมันสมสัดส่วนยิ่งไม่มีท่าทีพิกลพิการเป็นที่อัปลักษณ์ขัดตาแม้แต่น้อย ชายชราเล็กๆผมเผ้างอกขาวใบหน้าเมตตาการุณสตรีชราเล็กๆหน้าตาแจ่มใสเรียบร้อยอ่อนโยนมือที่ถือขลุ่ยทั้งสองข้างขาวผ่องกลมกลึงเช่นเดียวกับขลุ่ยหยกขาวในมือนาง ไม่ว่าผู้ใดมิอาจไม่ยอมรับคนทั้งสองนี้นับเป็นคู่สร้างคู่สมเหมาะสมกันอย่างแท้จริง โอ้ตัวเจี๊ยกุยไม่ได้ลงมือ คนแก้วผลึกซึ่งเป็นวิญญาณพูดพรายก็ไม่ได้ลงมือ ไม่ว่าผู้ใดได้ยินเสียงขลุ่ยเช่นนี้ พบเห็นผู้คนเยี่ยงนี้สองคนล้วนไม่อาจหักใจลงมือด้วยอำมหิต ใบหน้าอิมตัวเสียวเจี๊ยปรากฏรอยยิ้มดุจบุปผาเบ่งบานอีกกรากล่าวว่า เล่าสิงแซเล่าไทไถ่ คำยกย่องชายชราและสตรีชราสูงอายุ พวกท่านมาจากที่ใดคิดไปยังสถานที่ใด เมื่อพบเห็นดรุณีน้อยที่น่ารักเช่นนี้ใบหน้าของชายชราเล็กๆอดปรากฏรอยยิ้มมิได้กล่าวว่า พวกเรามาจากที่ซึ่งพวกท่านมาแต่พวกเราไม่คิดไปยังที่ซึ่งพวกท่านคิดไป รอยยิ้มของมันเมตตาอ่อนโยนกล่าวด้วยซุ้มเสียงนุ่มนวลชวนสนิทสนมว่า ต่ำใต้กว้างไพศาลมีสถานที่น่าเล่นอยู่มากหลายใหญ่ต้องผ่านลงนรกไป เสียงขลุ่ยของสตรีชราเล็กๆยิ่งอ้อยอิ่งนุ่มนวลกว่าเดิม ยามนั้นหมอกควันบนใบหน้าคนแก้วผลึกพลันปราศนาการสิ้น โอ้ตัวเจี๊ยกุยก็พลิ้วปราดลงจากยอดไม้น้อมกายคารวะชายชราเล็กๆอย่างตื่นตระหนก ชายชราเล็กๆคล้ายตื่นเต้นตระหนกยิ่งกล่าวว่า เราเพียงเป็นชายชราที่ชราฝ้าฟางใช้การไม่ได้ท่านใหญ่ต้องมากมารยาทปานนี้ ถ้อยคำของโอ้ตัวเจี๊ยกุยเคารพนอบน้อมกว่าเดิมกล่าวว่า เมื่อพบผ่านผู้อาวุโสห่วงลมพายุ ผู้ใดกล้าเสียมารยาท อิมตัวเสียวเจี๊ยตากระจ่างวูบมองดูชายชราเล็กๆอย่างตื่นตระหนก ผู้อาวุโสห่วง นางกล่าวด้วยความตื่นตระหนกว่า ท่านคือโชยหลีป่วยหุนบวนหลีชกงวย สิงเกียบ้อเอี้ยตุยห่วงโซ่เท่าไล่ลมขับเมฆพันลี้ขวาจันหมื่นหลีเดินหนไร้เงา ชายชราเล็กๆยิ้มพลางผงกศีรษะรับ อิมตัวเสียวเจี๊ยกวาดตาไปยังสตรีชราเล็กๆกล่าวว่า เท่าพายุนางเท่าจันทราอยู่เคียงคู่ชั่วนิรันดร์ท่านผู้นี้ย่อมเป็นงวยพัวผัวนางเท่าจันแล้ว เท่าพายุแย้มยิ้มอย่างเมตตาการุณกล่าวว่า คิดไม่ถึงโกเนียน้อยนี้อายุยังเยาว์มีประสบการณ์รอบรู้มัก มีประสบการณ์รอบรู้กว้างขวางป่านนี้ โอ้ตัวเจี๊ยกุย โอ้ตัวเจี๊ยกุยกระแอมหนัก โอ้ตัวเจี๊ยกุยกระแอมหนักหนักสองคำถามว่า ผู้อาวุโสห่วงไม่เสพสุขในพวงงวยสัวจึงหมู่ตึกอิงจัน มายังชายแดนรกร้างนี้มายังชายแดนรกร้างนี้ทำอะไร เท่าไล่ลมกล่าวอย่างยิ้มแย้ม โอ้ตัวเจี๊ยกุยไม่เสพสุขในตึกสามวิเศษมายังสถานที่รกร้างเช่นนี้ด้วยเรื่องใด เรา เท่าไล่ลมสอดคำขึ้น ซึ่งความจริงโอ้ตัวเจี๊ยกุยไม่บอกเราก็ทราบได้ ท่านทราบทราบได้อย่างไร พวกเราความจริงมาด้วยเรื่องเดียวกันเราไหนเลยไม่ทราบ โอ้ตัวเจี๊ยกุยตื่นตระหนกกว่าเดิมจงใจถามว่า ผู้อาวุโสห่วงหมายถึงเรื่องใด เรื่องนี้เอง พลางล้วงมือออกมาข้างหนึ่ง เป็นมือทองเปล่งประกายสีทองแวววาวข้างหนึ่ง ปึงอุ๋ยซึ่งซ่อนกายอยู่หลังเนินทรายใจเต้นระทึกขึ้น หรือนี่เป็นกิมชิ่วหัตถ์ทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ถ่ายทอดคำสั่งของเทพินไพบูลย์ลื่อสา เท่าไล่ลมกล่าวว่า ทั้งหมดต่างมาด้วยเรื่องนี้ใหญ่ต้องลงนรกไปด้วยกัน มันยิ้มพลางกล่าวสืบต่อ พวกเราเมื่อมาแล้วผู้ที่สมควรลงนรกคือผู้อื่น ตอนนี้พวกมันมาแล้วผู้ที่สมควรลงนรกเป็นใคร เสียงขลุ่ยวิเวกแว่วเคลื่อนห่างออกไป คนก็เคลื่อนห่างออกไป ไม่เพียงชายชราเล็กๆและสตรีชราเล็กๆจากไป วิญญาณพูดพรายและโอ้ตัวเจี๊ยกุยก็ติดตามจากไป พวกมันต่างมาเพราะหัตถ์ทองภายใต้ประกาศสิทธิ์จากหัตถ์ทองห้ามไม่ให้สะสางบุญคุณความแค้นส่วนตัว ไม่ว่าท่านเป็นวิญญาณพูดพรายก็ดีเป็นโอ้ตัวเจี๊ยกุยก็ดีไม่ว่าท่านเป็นใครล้วนเป็นเช่นเดียวกัน หัตถ์ทองพอปรากฏทั้งหมดต้องพักบุญคุณความแค้นส่วนตัวเอาไว้ ทั้งหมดต้องพักบุญคุณความแค้นส่วนตัวไว้ ทำงานตามประกาศสิทธิ์จากหัตถ์ทองก่อน หัตถ์ทองพอปรากฏก็มีอานุภาพใหญ่หลวงป่านนี้ ปังฉักปานาพลิกตัวขึ้นใช้สายตาประหลาดพิกลจับจ้องมองปึงอุ๊ย พลันกล่าวคำพูดประหลาดพิกลออกมาว่า ตอนนี้เราเพิ่งทราบปกเองไฉนให้ท่านจากไป มันพลันทอดถอนใจกล่าวว่า ท่านไปเถอะรีบไป ปึงอุ๊ยไม่เข้าใจขณะจะถามมันไฉนกล่าวเช่นนี้คำพูดนี้หมายความว่าอะไร แต่ปังฉักปานาพอกล่าวจบก็ผลิวจากไป จากไปดุจสายลมหอบหนึ่ง ปังฉักปานาเมื่อคิดไปไม่มีผู้ใดสามารถรั้งมันไว้ได้ ตะเกียงน้ำมันซีดจางน้ำหมี่ที่ขุ่นข้นในน้ำหมี่มีเม็ดทรายในเส้นหมี่ก็มีทรายพอรับประทานคำหนึ่งก็ขบทรายเต็มปาก แต่ทั้งสองนับว่ามาถึงสถานที่ซึ่งมีร่องรอยผู้คนแล้ว ปึงอุยและเอียงกวงต่างรับประทานหมี่ชามนี้จนหมดสิ้นกระทั่งน้ำหมี่ยังดื่มหมดสิ้น ในตัวเมืองที่ชายแดนอันยากไร้เต็มไปด้วยเด็กชายสวมใส่เสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่งแย่งกันเก็บมูลอูฐและม้าบนท้องถนนไม่ว่าผู้ใดมาถึงสถานที่นี้ก็ไม่กล้ากินทิ้งกินขว้างอีก หลังจากรับประทานหมี่หมดชามทั้งสองก็นั่งสงบอยู่ใต้แสงตะเกียงเลือนสลัวในใจคล้ายมีคำพูดมากหลายคิดใคร่กล่าวแต่ไม่ทราบสมควรกล่าวเริ่มอย่างไรดี ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดปึงอุ้ยพลันกล่าวว่า ท่านเคยได้ยินชื่อเท่าไล่ลมหรือไม่ เอียงกวงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเคยได้ยินมา ท่านทราบหรือไม่ว่ามันเป็นคนเยี่ยงไร ข้าพเจ้าทราบเมื่อยี่สิบปีก่อนมันได้รับยกย่องว่ามีวิชาตัวเบาเป็นเอกในแผ่นดิน ยี่สิบปีมานี้วงยุทธจักรแม้ก่อเกิดอัจฉริยะมากหลายแต่น้อยคนที่ล้ำหน้าเหนือมันได้ ปึงอุ้ยนิ่งเงียบงันผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าว ตอนอยู่ในดินแดนกังหนำข้าพเจ้ามีสหายที่อายุสูงวัยกว่าข้าพเจ้าอยู่ผู้หนึ่ง พลังฝีมือของมันแม้ไม่สูงเยี่ยมเท่าใดแต่เรื่องราวในวงยุทธจักรน้อยเรื่องที่มันไม่ทราบ เอียงกวงนิ่งรับฟังรอให้ปึงอุ้ยกล่าวสืบต่อปึงอุ้ยกล่าวอีกว่า มันเคยบอกรายนามของบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในวงยุทธจักรต่อข้าพเจ้าหลายคนในจำนวนนั้นมีเท่าไล่ลมหรือไม่ มีมีเท่าไล่ลมและมีโอ้ตัวเจี๊ยกุย ปึงอุ้ยไม่ได้เอ่ยถึงวิญญาณพูดพราย ในสายตาชนชาวบูลิมส่วนใหญ่ วิญญาณพูดพรายไม่อาจนับเป็นคน เนื่องเพราะไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจแน่ใจถึงการคงอยู่ของมัน ปึงอุ้ยกล่าวสืบต่อ ตอนนี้พวกมันล้วนรุดมา มาเพราะหัตถ์ทองหัตถ์ทองใช้พวกมันมาทำอะไร เอี้ยงกวงไม่ตอบคำทั้งสองล้วนได้ยินปังฉักปานาบอกว่า หัตถ์ทองคือหน่วยงานอันลึกลับที่เทพินไพบูลย์ลือซาก่อตั้งขึ้น จุดประสงค์เพื่อสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายในหมู่ชาวทิเบต วางแผนช่วงชิงอำนาจไป ยอดทวนขวัญเหล็กที่เอกที่ถูกปล้นทองคำและถูกฆ่าสังหารอวยเทียนพงซึ่งตามหาทองคำและสูญเสียแขนข้างหนึ่ง มือควานวิญญาณที่ไล่ล่าฆ่าปึงอุ้ย นงครานอสูรฟ้าที่ถูกจับแขวนคอตายบนต้นไม้ล้วนเป็นคนในหน่วยงานนี้ ตอนนี้พวกมันเรียกระดมยอดฝีมืออันดับสูงในหน่วยงานนี้มายังสถานที่นี้อีกระลอกหนึ่ง ยอดฝีมือเหล่านี้มาทำอะไร ปึงอุ้ยและเอี้ยงกวงล้วนคาดคิดสันนิษฐานได้ ปึงอุ้ยมองดูชามเปล่าเบื้องหน้าคล้ายกับในชามแตกเนื้อหยาบใบนี้สามารถปรากฏวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ตนหนึ่งขึ้นแก้ปัญหายุ่งยากให้กับตน ปึงอุ้ยมองดูเป็นเวลานานจึงกล่าว พวกมันไม่แน่นักว่าจะมาเสาะหาปกเอง เอี้ยงกวงส่งเสียงดังอืมปึงอุ้ยกล่าวว่า ต่อให้พวกมันมาเสาะหาปกเองปกเองก็มีวิธีรับมือพวกมัน อืม ปึงอุ้ยกล่าวสืบต่อ บริวารของปกเองล้วนเป็นยอดฝีมือเป็นนักรบอันเหี้ยมหาญมันเองยิ่งเป็นยอดฝีมือในยอดฝีมือ หากกระทั่งปกเองยังไม่สามารถรับมือพวกมันต่อให้ผู้อื่นรุดไปก็ไม่มีประโยชน์ เอี้ยงกวงส่งเสียงดังอืมอีกครา ปึงอุ้ยกล่าวอีกว่า จะอย่างไรเรื่องเหล่านี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าแล้วจะอย่างไรข้าพเจ้าสลัดหลุดจากพวกมันแล้ว อีกประมาณหนึ่งเดือนข้าพเจ้าก็กลับถึงดินแดนกังหนำ ซุ้มเสียงของตนแผ่วเบายิ่งขายกล่าวกับตนเองก็มิป่าน ท่านไม่ได้ไปยังดินแดนกังหนำดังนั้นท่านไม่มีวันคาดคิดได้ กังหนำเป็นสถานที่วิจิตรงดงามเพียงไหนสะพานต่างๆแม่น้ำสายต่างๆเรือใหญ่น้อยทั้งหลายยังมีภูเขาเขียวมากมายสุดขนานับ เอี้ยงกวงมองดูปึงอุ้ยอย่างสงบไม่ว่าปึงอุ้ยกล่าวว่ากระไร นางล้วนคล้อยรับทุกประการ แต่ปึงอุ้ยเอ่ยถึงตอนนี้พลันตัดบทตัวเองร้องดังๆว่า ข้าพเจ้าต้องการดื่มสุรา ปึงอุ้ยดื่มสุราเข้าไปมากมาย สุราพื้นเมืองที่ทั้งเผ็ดร้อนทั้งฉุนเฉียวเมื่อดื่มลงท้องคล้ายเป็นเปลวไฟกลุ่มหนึ่ง ปึงอุ้ยพลันหวนนึกถึงปกเอง ทุกครั้งที่ร่ำสุราจนมึนเมาเล็กน้อยปกเองจะครวญเพลงเบาๆจินตนาการอันโศกซึ้งความครุ่นคำนึงถึงของบุรุษที่แฝงอยู่ในท่วงทำนองและเนื้อร้องเป็นที่จารึกซึ้งใจผู้คนไปตลอดกาล บุรุษเหล็กที่เยือกเย็นอำมหิตผู้นี้ที่แท้ซ่อนความในใจอันปวดร้าวลึกล้ำเพียงไหน ปึงอุ้ยดื่มสุราชามแล้วชามเล่าโดยไม่รู้สึกตัว ต้องปรบมือเอื้อนเพลงเบาๆลูกผู้ชายพึงมีชื่อร่ำสุราพึงเมาไม้ ปึงอุ้ยไม่ได้ร้องต่อจนจบซุ้มเสียงปึงอุ้ยเปลี่ยนเป็นแหบเครือดวงตาก็แดงก่ำพลันตบโต๊ะร้องดังๆว่า พวกเรากลับไป เอี้ยงกวงมองดูปึงอุ้ยอย่างสงบถามว่า กลับไปท่านว่ากลับไปยังที่ใด กลับไปยังเมืองลาซา เอี้ยงกวงกล่าวอย่างเฉยชาว่า ท่านเมื่อจากมาแล้วไฉนยังคิดกลับไปหรือท่านลืมเลือนว่าอีกหนึ่งเดือนท่านก็กลับถึงแดนกังหนำ ที่นั้นเป็นมาตุภูมิถิ่นเกิดของท่านสหายของท่านความฝันของท่านล้วนอยู่ที่นั้น นางจับจ้องมองปึงอุ้ยอย่างเย็นชาถามย้ำว่า ท่านไฉนยังคิดกลับไปยังเมืองลาซา ปึงอุ้ยก็เงยหน้าขึ้นจับจ้องมองนางกล่าวว่า ท่านทราบดีว่าเพราะเหตุใดท่านไฉนยังคิดถาม ดวงตาเอี้ยงกวงคล้ายหิมะน้ำแข็งถูกหลอมละลาย ละลายเป็นสายน้ำกลับกลายเป็นอ่อนโยนกว่าสายน้ำกล่าวเสียงอ้อยอิ่งว่า ข้าพเจ้าย่อมทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด ท่านก็เช่นเดียวกับข้าพเจ้าทราบว่ายอดฝีมือหน่วยหัตถ์ทองมาด้วยจุดประสงค์ใดท่านก็เช่นเดียวกับข้าพเจ้าท่านไม่อาจหักใจลืมเลือนปกเองได้ ปึงอุ้ยไม่อาจปฏิเสธมันก็ไม่อาจลืมเลือนคำพูดของปังฉักปานา ตอนนี้เราเพิ่งทราบปกเองไฉนให้ท่านจากไป ปกเองอาจมีลางสังหรณ์ทราบว่าศัตรูเข้มแข็งใกล้รุดมา ดังนั้นไม่เพียงให้ปึงอุ้ยจากมาทั้งยังให้ปึงอุ้ยนำเอี้ยงกวงมาด้วย ไม่ว่ามันเองต้องประสบภัยอันตรายเยี่ยงไร ปกเองล้วนไม่ยอมให้ปึงอุ้ยและพวกประสบภัยลาม เอี้ยงกวงกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าแต่ท่านเองก็บอกว่าหากกระทั่งปกเองยังไม่สามารถรับมือพวกมัน ต่อให้ผู้อื่นรุดไปก็ไม่มีประโยชน์ท่านเมื่อสลัดหลุดจากพวกมันไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจบังคับท่านกลับไปหาที่ตาย ท่านหากไม่คิดกลับไปไม่ว่าผู้ใดก็ไม่โทษว่าตำหนิท่าน ปึงอุ้ยกล่าวช้าๆมีผิดข้าพเจ้าทราบว่าไม่ว่าผู้ใดก็ไม่โทษว่าตำหนิข้าพเจ้า ตนเน้นเสียงว่า แต่ข้าพเจ้าต้องตำหนิตัวเองเอี้ยงกวงถามย้ำว่า ดังนั้นท่านยินยอมกลับไปหาที่ตาย ปึงอุ้ยกำหมัดแนบแน่นเน้นเสียงที่ละคำว่า ต่อให้ที่นั้นกลับกลายเป็นขุมนรกข้าพเจ้าไม่ว่าอย่างไรต้องลงไป ดังนั้นทั้งสองเดินทางกลับไป